ทุกๆ5ปีเราจะมีช้างเพิ่มขึ้น150
โอเค อันนี้พอนั่งคิดเลขแล้วเห็นภาพเลย
150 180 200แล้วอีกไม่กี่ปีมันก็จะคูณ2มันจะเป็น 1,000
ฮะ ครับ ช้างนี่ก็เข้าข่ายว่าเริ่มเยอะจนล้นป่าแล้วก็มามีปัญหากับคนเยอะ
ล่าสุดที่แทบจะไม่เคยมีมาก่อนเลยดีกว่าเอาแบบของใหม่ล่าสุดอะ
อืม ฮะ อ่าฮะ
รถกับช้างชนกัน
โอ้โห
แทบจะไม่เคยมีเลยประเทศไทยเทคโนโลยีที่จะเอามาใช้อีก เร็วๆนี้ก็คือเรื่องของวัคซีนคุมกำเนิดเราก็รักช้างไม่น้อยกว่าคนกรุงเทพนะแต่เราไม่มีทางเลือกจริงๆนะครับมันก็เลยต้องมีรั้วไฟฟ้ามีระเบิดปิงปอง
อืม ครับ ครับ อืม
มีอะไรก็แล้วแต่ที่เขาสามารถจะอยู่ให้ร่วมกันให้ได้
ครับ ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ NY Talk นะครับผมแทนไทยประเสริฐกุลอาจารย์ประจำคณะสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยมหิดลครับวันนี้ก็อยู่กับพี่ต้อมครับพี่ต้อมแนะนำตัวเองสักเล็กน้อยครับ
สวัสดีครับ ผมบริพัตรครับก็เป็นนักวิจัยอยู่ครับ
ครับ
ที่คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์เช่นเดียวกันพวกเราสองคนก็มาอยู่ที่นี่สัก
ครับ อืม
2-3 ปีเองนะ
ครับก็เป็นน้องใหม่ของคณะ
เป็นน้องใหม่ของคณะ
แต่พี่ต้อมนี่ประสบการณ์ทำงานกับช้างป่ามายาวนาน
ไม่เชิงครับก็คือสมัยก่อนเนี่ยทำงานในสวนสัตว์นะครับเป็นการอนุรักษ์นอกถิ่นอาศัย
ฮะ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เพิ่งมาช่วงหลังนี่เองที่ได้ทำวิจัยกับสัตว์ป่าก็เริ่มจากกระทิงที่เขาแผงม้า
อืม อืม ครับ อ๋อครับ
นะครับก็มีทีมงานที่เราไป
ครับ
ใช้สหวิทยาการหลายๆสาขานะครับ
ฮะ
ทั้งนิเวศวิทยา
ครับ
ทั้งสุขภาพมีสัตวแพทย์ด้วยแล้วก็มีนักพันธุศาสตร์ดูเจเนติกด้วย
อืม ครับ
เราก็ไปติดปลอกคอ
อืม
กระทิงที่เขาแผงม้า15ตัว
ครับ
อันนั้นก็จบไปแล้วหลายปีแล้วก็ตีพิมพ์แล้วนะครับ
ฮะฮะ อืม
เลยหลังจากนั้นก็ได้มาสนใจเรื่องช้างป่าแบบประชาชนทั่วไป
อ๋อ ครับผม
เพราะว่าเห็นว่าภาคตะวันออกเนี่ย
ครับ
คนตายอยากช้างตายเยอะมากเลย
เดี๋ยวผมย้อนถามนิดนึงก่อนแบบพอเวลาเราพูดถึงปัญหาเรื่องการอนุรักษ์สัตว์ป่าเนี่ยครับ บางทีเราก็มองแต่ว่าเราจะอนุรักษ์สัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ คือเหมือนกับแบบสัตว์นี้เหลือน้อยมากหายากมากแล้วแล้วก็ ทำยังไงให้มันฟื้นฟูประชากรกลับมาแต่ว่าของช้างนี่ดูเหมือนจะเป็นปัญหาตรงข้ามกัน
อันนี้เป็นประเด็นที่อยากจะพูดถึงเหมือนกันนะครับเพราะว่า
ฮะ ฮะ
ตั้งแต่ผมจบมาเนี่ย2537เนี่ยนะครับ
ฮะ
ช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นยุคของการผ่านยุคการต่อสู้การปกป้องทรัพยากรสัตว์ป่าป่าไม้มีพิสืบนาคเสถียร
อืม ครับ
นะครับ หลายๆเรื่องเนี่ยเราก็เลยสังคมทั้งสังคมเนี่ย
อืม
ไปโฟกัสจุด ที่เป็นสัตว์ป่าหายากและใกล้สูญพันธุ์
อ่าครับ
เพราะมันมีความเสี่ยงเยอะทั้งการล่ามี
ฮะ อืม
อะไรหลายๆอย่างนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วสังคมก็แอบ เอียงมาทางฝั่งนี้เยอะเกินจริงเหมือนกัน
อืม
ทั้งเรื่องของการสร้างคนนะครับส่งคนไปเรียนต่างประเทศงานวิจัย
ฮะ อืม
ทุกอย่างก็พยายามมารักษาผืนป่า
ฮะ
แล้วก็ทรัพยากรสัตว์ป่านะครับ
ครับ
ที่มันกำลังลดลงให้เพิ่มขึ้น
ฮะ
ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยมเลยต้องถือว่าประเทศไทยเนี่ย
อนุรักษ์ได้เก่งมาก
ทั้งเสือโคร่งทั้งช้างป่าทั้งกระทิงนี่ถือว่าในรอบ3ทศวรรษนี้ถือว่า
ฮะ
comeback เลย
ครับ
เราไม่เคยคิดเลยว่าจะมี ที่ที่เราไปดูสัตว์ป่าได้เราเคยเห็นแต่ในทีวีในแอฟริกาเนาะ
ฮะ ฮะ
เราไม่คิดว่าไปกุยบุรีจะเห็นกระทิงเป็นร้อยช้างหลายสิบแบบเนี้ย
อืมครับผม
มันก็ถือว่ามันกลับมาเยอะเหมือนกัน
ฮะ
แต่ว่าขณะเดียวกันพอเราทุ่มเททรัพยากรทุกอย่างไปที่ฝั่งหายากใกล้สูญพันธุ์น่ะ
อืม
มันมีอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่ง overpopulation ที่ประชากรมันเกินเนี่ย
อ่า
เราแทบจะไม่ได้ใส่ทรัพยากรอะไรเลยหันไปหาคนที่เชี่ยวชาญด้านนี้ยากมากเลยเราก็เลยเจอปัญหาลิงลพบุรีเจอปัญหา
อืม ครับ อ๋อ
สัตว์ป่าในเมืองเจอปัญหาตัวเหี้ยตัวเงินตัวทองเราเจอปัญหา
อ่า ครับ ครับ
อย่างอื่นๆนะเยอะมาก
อย่างช้างนี่ก็เข้าข่ายว่าเริ่มเยอะจนล้นป่าแล้วก็มามีปัญหากับคนเยอะอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อันนี้มันเหมือนเป็นภาพที่ขยับในรอบ30กว่าปีในช่วงอายุทำงานผมนะ
ฮะ อืม
สมัยก่อนเราก็ไม่เคยคิดหรอกว่ามันจะมีปัญหาช้างป่าที่
ฮะ
มากจนกระทั่งสร้างปัญหาให้มนุษย์อ่ะ
อืม
เราเคยได้ยินแต่ ที่กาญจนบุรีแถวสลักพระ
ครับ ครับ
อันนั้นอ่ะยุคสัก2530กว่า40กว่าเราก็ได้ยินแต่สลักพระที่เดียวที่น่าจะแบบโอกาสเจอ
ครับ
ช้างเข้ามาใกล้คนมากที่สุด
ครับ
ภาคตะวันออกนี้ไม่เคยอยู่บนเรดาร์เลย แต่พอ
อืม
30กว่าปีผ่านไปแวบเดียวเนี่ยครับ
ครับ
อาจจะเป็นเวลาที่นานเนาะแต่เราก็ช่วงอายุของเราเองเนี่ย
ฮะ ครับ
ตอนผมทำวิจัยป.โทอยู่ที่เขาอ่างฤาไนเนี่ยตอนเรียนป.โทที่จุฬาเนี่ย2537ถึง 41 ผมเดินป่าเก็บตัวอย่างไก่ฟ้าไก่ป่า
ฮะ อืม ฮะ
เพื่อมาทำทีสิสป.โทเนี่ย
ครับ
ไม่เคยเจอช้างเลยแม้แต่ครั้งเดียว4 ปีนะ
โอ้โหเออ
เพราะฉะนั้น
ฮะ
มันแทบจะเรียกได้ว่าเอาความรู้สึกของประชาชนธรรมดา
ฮะ
ที่นานๆเข้าไปที 3-4 เดือนเข้าไปทีนึงอยู่สักอาทิตย์หนึ่ง10
เออ
วันไม่เกินนี้ครับแต่อย่างน้อยเนี่ยเส้นทางที่เราไปเนี่ย
ฮะ
นะครับพนมสารคามสนามชัยเขตอ่างฤาไนท่าตะเกียบเนี่ย
อืม
มันไม่เคยมีช้างมากมายขนาดนี้แต่วันนี้มันเยอะจริงๆทุกวันนี้ก็ถ้าคนเห็นข่าวนะครับเอาแบบทั่วๆไปเนาะเอาสักไม่หลังปีใหม่เนี่ย
ฮะ แล้ว ทุกวันนี้เออเป็นยังไงบ้างครับ <laughs>
ช้างทำร้ายคนเสียชีวิต
คือถ้ามันแค่โผล่มาเฉยๆก็ไม่เป็นไรแต่นี่คือมีแบบการทำร้ายกันเกิดขึ้น
ใช่ เอาแบบล่าสุดที่แทบจะไม่เคยมีมาก่อนเลยดีกว่าเอาแบบของใหม่ล่าสุดอะ
อืม ครับ อ่าฮะ
รถกับช้างชนกัน
โอ้โห
แทบจะไม่เคยมีเลยประเทศไทย
อันนี้คือรถชนช้างหรือช้างชนรถพี่
ก็คงต้องบอกว่ามันทั้งสองอย่างแหละก็คือคนขับอะคงจะไม่เห็นเพราะช้างเขาก็มีความตัวใหญ่ร่างกายดูดซับแสงแม้ว่ามัน
อ่าฮะ ฮะ อะยามแบบแสงน้อยอย่างเงี้ยเหรอครับ
จะ ใช่ก็เป็นเวลาที่เขาออกหากินกลางวันเขาจะซ่อนตัวอยู่ใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติว่า
อืม ครับ ครับ ฮะ
มันจะเจอกันตอนมืดนี่แหละนะครับ
อ๋อ
แต่ว่า ก็ต้องเรียกได้ว่ามันเป็นตัวชี้วัดอย่างหนึ่งที่บอกว่ามันเพิ่มขึ้นเยอะ
ฮะ คือเจอบ่อยขึ้นเยอะแล้วก็
ใช่
เกิดปัญหาหลายประเภทเช่นอะการจราจรนี่ก็มีการชนกัน
ใช่ถ้าย้อนกลับไปเอาสมัยยังไม่มีช้างชนรถรถชนช้างบนถนนเนี่ย
ฮะ ครับ
มันก็จะเป็นเรื่องของการเจอกันในสวนยางสวนผลไม้นะครับเพราะว่าคนกรีดยางก็ต้องออกกลางคืน
อ่า ครับ อืม
ก่อนตีสี่ตีห้านะครับ
ครับ
คนที่ทำสวนก็ต้องไปปัดดอกทุเรียนก็กลางคืน
อ่าฮะ
นะครับมันก็จะมีโอกาสที่จะเอกัน
คือช้างมาหากินเหรอครับ
ช้างเขาก็จะเดินหากินของเขานะครับเรื่องพฤติกรรมเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ต้องคุยกันยาวเหมือนกันว่าทำไมช้างถึงไม่อยู่ในพื้นที่อนุรักษ์แล้ว
ครับ อ่า ครับ
เรามีเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุทยานแห่งชาตินะ
อ่า
ตั้งแต่อ่างลือในตั้งแต่
ครับ
ชลบุรีระยองจันทร์เขาสอยดาวไปจนกระทั่งจะติดชายแดนเขมรเนี่ย
อืม อืม
แต่ว่าใน อุทยานแห่งชาติหรือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าบางส่วนมันมีเขาสูง
โอ้
แต่ในภาพรวมจริงๆแล้วอ่ะ ภาคตะวันออกเนี่ยมันเป็นป่าที่ราบต่ำ
ฮะ
เรียกว่า lowland forest มันก็คือเรียบซะส่วนใหญ่ภูเขาน้อยมาก
อ่า
แต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าช้างเขาอยู่ได้มี
อืม
พื้นที่อยู่อาศัยที่เหมาะสมเนี่ยเขาก็น่าจะอยู่ในป่าโดยหลักการเนาะ
ครับ อืมหรือว่าของกินของมนุษย์มันน่าดึงดูดกว่าพี่
อันนี้มีหลักฐานมีการศึกษาที่ต่างประเทศ ให้ข้อมูลชัดเจนว่ามันมีการใช้ต่อมรับรสในลิ้นเนี่ยมันติดรสเช่นผลไม้ที่หวานเนี่ย
อ่า ฮะ
เขาเรียกว่าเป็นตัวดึงดูด
ครับ
หนึ่งก็คือรสชาติมันไม่เหมือนกับสิ่งที่เขาเคยกินในป่าคือหญ้าคือใบไม้
ครับ อ่า
นะครับมันหวานกว่าได้พลังงานเยอะกว่าเดินใกล้กว่า
ครับ ฮะ
ไม่ต้องไปกินตะเวนกินทั้งวันทั้งคืนให้ครบ
เออ
200-300 กิโลเนี่ย
ฮะ
มากินอันนี้เดี๋ยวก็อิ่มพลังงานเพียบพลังงานเพียบก็สมบูรณ์สมบูรณ์เสร็จก็ มีลูก
ฮะ ก็ยิ่งเพิ่มประชากรอืม
มันก็ยิ่งเป็น วงรอบของการสมบูรณ์พันธุ์
ครับแล้วพืชประเภทไหนบ้างหรือผลไม้อะไรบ้างที่ช้างชอบลงมากิน
กินทุกอย่างนะครับตั้งแต่ รวงข้าวใครจะไปเชื่อนะช้างกินนะ
ฮะ โอเค
ข้าวเปลือกนะเขาแล้วก็กินมะม่วงนะครับขนุนทุเรียนอ้อยมันสำปะหลังกินทุกอย่าง
ฮะ อ่า นี่มันกินทุกอย่างเลยนะ
ใช่แล้วก็เริ่มกินสิ่งที่มนุษย์คิดว่ามันไม่ค่อยอยากกินเช่นปาล์มน้ำมันยางพาราเริ่มหัดกินอย่างอื่นไปเรื่อยๆนะครับ
ฮะ โห ฮะฮะ
ผลไม้เนี่ยภาคตะวันออกเยอะจริงๆ
เออ
สมัยก่อนอาจจะเป็นแบบราคาถูกไม่แพงเท่าไหร่แต่วันนี้ส่วนใหญ่มันเป็นทุเรียนหมดละ
ครับ อืม
โดยเฉพาะทางฝั่งจันทบุรี
อืม
ก็เลยมีความขัดแย้งว่าถ้าเกิดช้างมาทำลาย
อืม
นะครับบางส่วนบางกิ่งหรือทั้งต้นนะล่วงช่วงตั้งแต่ออกดอกลูกเล็กหรือว่าลูกใหญ่เนี่ย
อ่า ฮะ
มันก็ทำให้เกิดความเสียหาย
เออ คือมันมีในแง่ของแบบว่า ทำฟาร์มทำสวนแล้วก็ผลผลิตเสียหาย
แน่นอนเพราะว่าทุกคนก็คาดหวังนั่นคืออาชีพของเขานะครับ
ฮะ ครับ ครับเสียหายทีนึงเยอะไหมพี่เท่าที่พี่เคยรับรู้มา
เอาประมาณการง่ายๆเอาแบบหมอนทองเนี้ยนะครับ5
อ่า
กิโลก็ลูกหนึ่งก็ประมาณเกือบเกือบ1,000 บาท
อืม
สมมุติต้นหนึ่งมี50 ลูก
ฮะ
ก็ 50,000นะ
โอ้
แต่ว่าค่าชดเชยที่ได้มันก็4,000 กว่าบาท
โหโอ
นะครับมันก็เลยเกิดความขัดแย้งตรงนี้
เค ครับ
ถ้าเสียหายแล้วมีการระบบการชดเชยที่เป็นธรรมเนี่ย
ฮะ
ผมคิดว่า ชาวสวนก็น่าจะพอรับได้
เออ หรือลักษณะสิ่งที่มันไม่ได้กินแต่มันแค่เดินผ่านเนี่ยแล้วลาบเป็นหน้ากองเงี้ยมีไหม
ก็มีครับพวกสวนทั้งหลายเนี่ยมันสำปะหลังนะครับอ้อยข้าวพวกเนี้ยถ้าฝูงตัวเมียบางที50หรือ100 กว่านะ
ฮะ ฮะ อืม เออไม่ได้มากันแบบเดี่ยวๆใช่ไหมครับ
แต่ส่วนใหญ่มันไม่ใช่แค่เดินผ่านไงเขาตั้งใจจะไปกินอะไรบางอย่างแต่ระหว่างทางก็ลาบอยู่แล้วแหละ
ครับ โอเค อืม
นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเป็นช่วงเป็นยูคาลิปตัสเป็นสวนปาล์มเป็นต้นไม้ใหญ่
ครับ ฮะ
ก็ไม่ค่อยเสียหายมาก
อืม
ถ้าเป็นพวกล้มลุกก็จะหนักหน่อย
ครับแล้วลักษณะของการที่อันนี้ไม่ใช่ความเสียหายต่อพืชผลผลิตแล้วแต่ต่อชีวิตคนเนี่ยเกิดขึ้นยังไงบ้างครับ
ชีวิตเนี่ยมันมีหลายแบบเลยครับก็คือถ้าเอาง่ายๆนึกภาพคนที่ไปกรีดยางเนาะมีไฟฉายอยู่ตรงหัวเนี่ย
เออ ฮะ ครับ อืม
มันก็จะสว่างเฉพาะตรงที่เห็นนะแล้วช้างเข้ามาเงียบมาก
โอ้
ถ้ากวาดสายตาไปเนี่ยออกนอกวงแสงเนี่ยมันก็มองไม่เห็นแล้วนะ
ฮะ
มันก็โอกาสที่จะปะทะกันโดยที่ไม่รู้ตัวก็เยอะ
อืม อืม
นะครับมีตั้งแต่บาดเจ็บแต่ว่าเสียชีวิตเยอะมากตัวขาด2ท่อนแบบเนี้ย
ฮะ คือ
หัวขาดอะไรเงี้ยเยอะเลย
ช้างนี่ไม่ได้ตั้งใจจะมาทำร้ายคนถูกไหมครับแต่ว่ามันเหมือนแบบมันตกใจกันหรือว่ายังไง
มันก็คงเป็นเรื่องของทฤษฎีเนาะ
ฮะ
ว่าเขาอาจจะโดนทำร้ายโดยมนุษย์
อ่า
นะครับแต่เขาจำไม่ได้หรอกนะว่าใครเขาอาจจะโดนระเบิดปิงปองโดนปืนโดนปืนลูกซอง
เออ อ๋อเรียนรู้ว่าเป็นศัตรูมาก่อน
ก็คงจะเริ่มจากแบบนั้นนะครับถ้าเกิดเริ่มจากแค่กลัวแล้วต่างคนต่างหนี
ครับ ครับ อ่าฮะ
มันก็ไม่มีคอนฟ lict
อืม
แต่พอเข้ามาปะทะแล้วมันเริ่มเสียหายเช่นมา
คือมนุษย์ไปไล่แล้วก็เขาก็สู้อย่างเงี้ยเหรอครับอ๋อ
ใช่เอาตั้งแต่มาที่บ้านนะประตูบ้านพัง
ฮะ อ่าฮะ
ผนังกำแพงบ้านพังครัวพัง
ครับ
มันก็เริ่มมีความเสียหายแล้ว
ฮะ
นะครับ
อืม
ก็ ถ้าเริ่มโกรธ
อ่าฮะ
เริ่ม ให้อภัยมันก็จบถ้าโกรธแล้วแค้นแล้วล้างแค้น
อืม ไปล้างแค้นช้างเลย
มันก็จะ มันก็จะเข้าไปสู่ลูปของสงครามกัน
อ๋อแล้วคือจังหวะเหล่านั้นหรือเปล่าที่ว่าแบบเออถึงขั้นเสียชีวิตอะไรกันเนี่ยครับ
นะครับแล้วก็ความเสียหาย ก็มีครับช่วงหลังเนี่ยมันจะเริ่มแปลกๆไปผิดธรรมชาตินะครับจะมีไม่ใช่แค่การทำร้ายกันแล้วมาช้างฆ่าคน
ฮะ ฮะ อ่า
มีการพบว่าบางเคสเนี่ยนะครับในจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ย
ครับ
มาทำร้ายคุณป้าคนหนึ่งที่นอนอยู่เฉยๆเสียชีวิตในบ้านตัวเอง
คือป้าหลับอยู่เลย
ใช่แล้วก็มีเคสที่มีคุณลุงที่
อือ
มีมะม่วงสุกอยู่ในบ้านช้างพังกำแพงเข้ามา
ครับ อืม
แล้วแกก็เมตตานะฉายไฟแล้วก็พูดว่ากินไปเถอะอะไรเงี้ยแต่ว่าช้างก็หันมาก็
อืม อืม เอา
ทำร้ายจนเสียชีวิตมันมีเคสแบบนี้มากขึ้น
คือคนที่ไม่ได้ทำอะไรเลยก็โดน
จนกระทั่ง ใช่ครับอันนี้มันเริ่มทำให
อ๋อ้
ความอดทนของหลายๆคนในชุมชนเนี่ยเริ่มต่ำลงบางคนเขา
ครับ
เชื่อมั่นว่าเขาอยู่แบบถูกกฎหมายซื้อที่ดินมาไม่ได้คาดหวังว่าจะมีช้างเพราะว่าบางทีอยู่ไกลจากป่าเนี่ย
เออ ฮะ อืม อืม
70 กิโล100 กิโลเนี่ยแต่ช้างเขาเดินมาถึงแล้วทุกวันนี้
ครับ อืม
นะครับเดินข้ามไปทางเหนือวันนี้ข้ามไปถึงกบินทร์บุรีไปกินอ้อยแล้วเนี่ย
โอ้ครับ
นะครับเกือบ80-90 กิโลนะครับ
อืม แล้วอย่างนี้คือ อืมมันเป็นตัวเดิมๆไหมครับที่มาก่อปัญหาเรื่อยๆหรือว่าก็ทั้งแก๊งหรือยังไง
ก็มีทั้งตัวที่เขาตั้งชื่อจำได้ก็มี
เออ
นะครับมีทั้งตัวที่ถ้าเป็นตัวผู้ยังพอแยกลักษณะได้จากงาจากอะไรนะครับ
ฮะ ฮะ
แต่ว่าถ้าเป็นฝูงตัวเมียเนี่ยก็อาจจะจำยากหน่อย
ครับ
นะครับ
แล้ววิธีต่อกรกับช้างนี่ต้องทำยังไงพี่
โอ้ยากเลยผมว่าหลายๆคนยังมั่นใจว่า คนน่าจะฉลาดกว่าช้างเราน่าจะเอาอยู่นะครับแต่วิธีคิดแบบนี้ค่อนข้างอันตรายเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้เข้าใจ
ฮะ ครับ เออ ครับ
นิสัยจิตใจพฤติกรรมของเขาดีเพียงพอ
อืม ครับ
ก็จะเป็นการป้องกันนะครับ เอาแบบที่สุดเลยเนี่ยคือคนอยากจะให้ต่างคนต่างอยู่ช้างอยู่ส่วนช้างคนอยู่ส่วนคน
ครับ อ่าฮะครับ
เพียงแต่ว่าในความเป็นจริงอ่ะมันยังเป็นไปได้ยาก
อืม
เนื่องจากมันไม่มีรั้วหรือ barrier
อืม ครับ
หรือ คูนะครับที่แยก
อืม
ว่าเนี่ยในเนี้ยคือเขตอนุรักษ์นะ
ฮะ
ช้างอยู่ข้างใน
ครับ
นอกนี้นะเป็นเขตของคน
ครับ
แต่เนื่องจากมันทะลุออกมาได้นะครับเรื่องของการปราการขวางกั้นเนี่ยมันยังไม่สามารถจะทำหน้าที่ได้ 100%
อืม ฮะ ที่ผ่านมามีความพยายามกั้นยังไงบ้างแล้วสุดท้ายไม่ work อย่างเงี้ยครับ
ก็มีนวัตกรรมที่เขาคิดกันมาหลาย generation นะแล้วต้องให้เครดิตคนที่เขาพยายามเนาะ
ฮะ ครับ
ขุดคูกันช้างอย่างเงี้ยเป็นร่องลึกลงไปเพียงแต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งมันก็จะมีดินพังทลายลง
ฮะเป็นร่องลึกลงไป ฮะ
หรือหน้าฝนมันสไลด์ลงหรือช้างเขาพยายามจะ
อ๋อ
กระแทกกระแทกกระแทกให้มันพอจะเดินขึ้นได้มันก็
ฮะ อ่า
ข้ามไปได้
ก็คือได้ผลอยู่ชั่วคราว
ได้ชั่วคราวจริงๆแล้วถ้ามีงบประมาณเยอะจริงๆอ่ะนะครับหลักๆหลายพันล้านเนี่ยก็อาจจะสร้างโครงสร้างถาวรได้แต่โครงสร้างถาวรหลายๆคน
ครับ ฮะ โอเค ครับ
ก็วิพากษ์วิจารณ์ว่ามันไม่ใช่คำตอบ
อืม
นะครับในธรรมชาติมันยังไงก็ต้องมีหลุดออกมา
ฮะ ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นศรีลังกาจะเป็นแอฟริกาเนี่ยอินเดียเนี่ยมันก็มีแบบนี้เหมือนกัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นมันไม่คงไม่เด็ดขาดว่าอันนี้โซนช้างอันนี้โซนคนมันก็เลยต้องมายอมรับความจริงอ่ะ
ครับ ฮะ อืม
คำว่าอยู่ร่วมกันอย่างสันติเนี่ยเป็นคำที่บางคนก็รับฟังไม่ได้เลยนะ
ฮะ อ่า
อันนี้ต้องเห็นใจเขานะ
คือถ้าคนใกล้ตัวเขาเคยโดนช้างฆ่าหรือว่า
ถูกต้องเราหนักไม่ถึง 100เขาหนัก 5-6 พันนะครับมันอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก
ทำลายบ้านหรืออะไร ฮะ ครับ ฮะ
แล้วกติกาแบบนี้เนี่ยก็ต้องเห็นใจนะเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นทุกวันทุกคืน
ครับ อืม
ถ้าเราลองไป ศึกษาดู
ฮะ
ไปพูดคุยกับคนที่เขาได้รับผลกระทบดู
ฮะ
น่าเห็นใจมากลองนึกอยู่ถ้าบ้านเราอ่ะเดินออกไปจะไปซื้อของขี่มอเตอร์ไซค์ไปเราไม่รู้เลยจะมีโอกาสเจอช้างเมื่อไหร่
อืม อ่า ฮะ
อันนี้มันอยู่มันหวาดผวานะ
เป็นภัยต่อชีวิตและทรัพย์สิน
ใช่มันแล้วถามว่าถึงเราจะมีเครื่องมือเราไม่มีอะไรนะมีไฟฉายมีแตรมีระเบิดปิงปอง
ฮะ ฮะ อืม
ปืนผมว่าไม่ได้มีทุกคนไม่ได้หาง่ายนะ
อืม
มันก็ไม่ได้ว่าจะต้องแบบเป็นสิ่งที่แบบ
อืม
เป็นปัญหาระดับ
ครับ
มากมายนะแต่ถ้าคนที่มีแล้วเขาเข้าถึงอ่ะเขาก็ใช้อ่ะแต่วันนี้มันยังมีมากไปกว่านั้นมีกับดัก
เออ ฮะ
มีห่วงลูปที่รัดขามีตะปูที่ตอกแล้วหงายขึ้นมันทำให้เกิดแผลติดเชื้อแล้วอีกเดือน2
อ่า ครับ ฮะ อ๋อ
เดือนค่อยตายอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าโหดร้ายทรมานมาก
ครับคือการพยายามจะ ช่วยคนก็บางทีก็ไปใช้วิธีที่มันโหดร้ายกับช้างด้วยเหมือนกัน
ใช่คือผมคิดว่ามันก็คงมีแผนทั้งหมดแล้วเนาะ
ฮะ ฮะ
มีคนที่คิดเอาไว้แผนยุทธศาสตร์แผนปฏิบัติการ5
ครับ
ปี10 ปี
ครับ
ว่าในป่าจะทำอย่างไรนะครับแหล่งน้ำแหล่งอาหาร
อืม
ใน buffer zone ที่ออกมาในชุมชนในฝั่งคนจะต้องทำอะไรบ้าง
ครับ
ที่สำคัญที่สุดต้องให้เครดิตพวก
ครับ
เครือข่ายจิตอาสา
อืมครับผม
ทั้งฝั่งที่กรมอุทยาน
ครับ
ตั้งขึ้นมา ทั้งฝ่ายของอบท เทศบาลอบตชาวบ้านที่ทุกๆคืนออกไปช่วยกันสอดส่องว่าช้างอยู่ตรงไหนผลักดันขับเคลื่อนไม่ให้เข้ามากระทบหมู่บ้านเขา
ครับ อ๋อ ฮะ อ๋อ
โดยที่ไม่มีค่าจ้างเลย วันนี้อาจจะมีค่าตอบแทนเล็กๆน้อยๆใช่
ครับ คือใช้ระบบเฝ้าระวังเตือนภัย
เพราะว่าเขาก็ไม่รู้จะพึ่งใคร
ฮะ ครับ
อันนี้เป็นช่องว่างใหญ่มากที่เราจะต้องเข้าไปช่วยเขา
อืม
นะครับผมคิดว่าทั้งภาครัฐภาคเอกชนนักวิชาการเนี่ยอย่างน้อยไปช่วยกันคิด
ครับผม
เราต้องการพลังสมองแต่ละคนเนาะ
ครับ อืม
นวัตกรรมเทคโนโลยี วันนี้เขาใช้อะไรบ้างเขาใช้เครื่องมือที่มีอยู่ก็คือโทรศัพท์
ครับ ฮะ
แจ้งกันในไลน์กลุ่ม
อ่า
นะครับ ปักหมุด
ครับ
นะครับ หลายๆอย่างเนี่ยผมไปฝังตัวอยู่ในไลน์กลุ่มประมาณ
อืม
3-4 กลุ่ม
ฮะ
มาประมาณ 3 ปี ผมก็เหมือนกับเด้งทุกคืนนะ
ฮะ เออ
ผมก็เห็นว่าเขาใช้ชีวิตกันอย่างไร
ฮะ
มันเป็นเรื่องที่น่าเห็นอกเห็นใจมาก
อืม
ต้องให้กำลังใจกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมคิดว่าการกระจายอำนาจให้องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นอบตเทศบาล
ครับ
มีสิทธิ์ที่จะ
อืม
ซื้อของซื้อรถไฟฉายโดรน thermal
ฮะ อืม อืม
หรืออุปกรณ์ต่างๆ ที่สามารถจะใช้แก้ปัญหาความขัดแย้งคนกับช้างเนี่ย
อืม ครับ
เราต้องเดินไปทางนั้น
ครับ
มันไม่สามารถจะแก้ได้โดยคนกรุงเทพทั้งหมดรวมศูนย์ไว้ที่กรุงเทพมันแก้ไม่ทัน
อืม ครับ อ่า ครับ
นะครับ ในแต่ละพื้นที่คงจะต้องหามาตรการทางกฎหมายอำนาจที่ถูกต้องตามกฎหมายทรัพยากร
ครับ
แล้วก็ศักยภาพคนระบบของเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ย
ครับ ครับผม
ให้อยู่ด้วยกันได้
อืม ในแง่ของนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยที่ผ่านมามีอะไรแบบพิสูจน์แล้วว่า work หรือไม่ work บ้างไหมพี่
คือถ้าเราไม่นับของเดิมๆนะพวกคูกันช้างพวกรั้วพวก
ฮะ รั้วไฟฟ้านี่ผมได้ยินว่ามีดราม่าเยอะ
อะไร คือรั้วไฟฟ้ามันก็ต้องเป็นแบบไฟกระแสตรง
ครับ
กับกระแสสลับเนาะ
ฮะ
ที่ผ่านมามันก็ใช้ไฟระดับสูงๆเนี่ยถึงช็อตตายนะเพราะฉะนั้นมันก็ยังไม่ค่อย
ครับ อืม
work เท่าไหร่
ครับผม
นะครับไม่ได้ใช้เพื่อป้องกันจริงๆมันก็มีเรื่องของ
ฮะ
กล้อง CCTV
อ่า
ที่มาติดปุ๊บมี AI ที่คอยบอกว่าเนี่ยช้าง
ช้างมาแล้ว
แล้วก็แจ้งเตือนเข้ามาในไลน์อย่างเงี้ยอาจารย์ที่ราชภัฏรำไพพรรณีก็ได้ทดลองอยู่
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็น่าจะพอจะ
อืม
work เป็นไปได้ราคาไม่เกินหมื่นสองหมื่นอย่างเงี้ย
อืม ครับ
แต่ว่าอยู่ที่พื้นที่ขนาดใหญ่แค่ไหน นะถ้าเป็นสวนจะต้องติดสัก5
อืมครับผม
เสา10 เสาเงี้ย
ครับ
มันจะไหวไหมนะครับหรือแม้กระทั่งเทคโนโลยีที่เราใช้เพื่อศึกษาการเคลื่อนที่นะโครงการวิจัยของผมแล้วก็ทีมงานคณะเรากับ
อ่า ครับ ครับ อืม
มหาลัยเกษตรแล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็คือไปติดปลอกคอ GPS ระบบดาวเทียม
ฮะ ครับ อ๋อก็จะรู้ตำแหน่งเลย
ในช้างป่า 5ตัวดูการเคลื่อนที่
ฮะ
จริงๆเราอยากศึกษาว่าในรอบปีเนี่ยหน้าแล้งหน้าฝนเดือนนี้เขาไปอยู่ตรงไหนเพราะอะไร
ครับ อื ม ครับ
แต่ขณะเดียวกันตำแหน่งที่มันได้มามันอาจจะไม่ real time ไม่เป๊ะนะ
ครับอืม
มันอาจจะสัก 2-3 ชั่วโมงที่แล้ว delay แต่อย่างน้อยมันบอกว่าช้างอยู่ตรงไหน
อาจจะรู้ที่พื้นที่หากินอ่า
ถ้าคนประชาชนเข้าถึง
ครับ
ตำแหน่งว่าช้างอยู่ไหนเนี่ยเขาอาจจะปรับตัววิถีชีวิตเขาได้ว่าเฮ้ยแทนที่ออกไปกรีดยางเขาไม่ไปออกสายหน่อยหรือไปตอนสว่างแล้ว
ครับโอเค ครับ อ่า ครับ ครับ
นะครับมันก็ทำให้เขามีทางเลือกในชีวิตมากขึ้น
ฮะ ครับ
เทคโนโลยีที่จะเอามาใช้อีก เร็วๆนี้ก็คือเรื่องของวัคซีนคุมกำเนิด
อ๋อครับ
ชั่วคราว
อันนี้คือเป็นการลดประชากรมองไปในอนาคตเลย
ใช่คือวันนี้ต้องบอกตรงๆว่าถ้าคุยกันภาษาชาวบ้านเลยเนี่ย
ครับ ฮะ
สมมุติเราเชื่อมั่นในตัวเลข600 ภาคตะวันออกอย่างเดียวนะ
ครับ ฮะ
เอาคิดแบบเล่าเรื่องให้มันเข้าใจง่ายๆ
อืม
ถ้าตัวผู้ตัวเมียอย่างละครึ่ง
ครับ
ก็คือตัวเมียสัก 300เอาแบบประมาณว่าถ้าเป็นเด็กกับตัวเมียวัยรุ่นที่ยังมีลูกไม่ได้
อืม อืม
สักครึ่งหนึ่งอะ
อืม
150 มันก็จะมีแม่ที่สามารถจะตั้งท้องได้
อืม อืม
150ตัวท้อง2ปีเลี้ยงลูก 2-3 ปีทุกๆ5ปีเราจะมีช้างเพิ่มขึ้น150
โอเค อันนี้พอนั่งคิดเลขแล้วเห็นภาพเลย
150 180 200แล้วอีกไม่กี่ปีมันก็จะคูณ2มันจะเป็น 1,000
ฮะ ครับ อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องยอมรับนะครับคณะเรามีท่านอาจารย์ดร.รัตนวัฒน์ชัยรัตน์นะ
ครับ ครับ
เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์เลี้ยงด้วยนมขนาดใหญ่ก็เขียนคนเขียนตำรา
ครับผม ฮะ
เรื่องของการจัดการสัตว์ป่า
ครับ
เราก็ต้องดูครับว่า วิธีที่ทั่วโลกใช้
อืม
อะไรที่มันใช้ได้ใช้ไม่ได้
ครับ
การุณยฆาตนี่เลิกเลยไม่มีทางเป็นไปได้ไม่มีใครอยากฆ่าช้างทิ้ง
อืม ฮะ
มันเราไม่สามารถจะทำแบบแอฟริกา
อ่าไม่ใช่ option
ขึ้นฮอยิงมันเป็นไปไม่ได้เราก็ต้องพับไว้นะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าถามว่าวิธีที่ ต้องทำนะครับเช่นจับออกตัวที่มันเป็น รู้จักฆ่าคนแล้วเนี่ยจะจัดการกับมันยังไงตัวเมียที่สามารถจะเบรก
อืม ครับ
ไม่ให้เกิดลูกหรือเกิดลูกช้าลงทำให้ประชากรมันค่อยๆเพิ่มอย่างช้าๆไปสู่การทรงตัวแล้วอีกสัก10 20 30 ปีมันอาจจะเริ่มลดลงเมื่อ
อืม
ลูกมันเกิดน้อยกว่าแล้วตัวแก่มันตายมากกว่า
เกิดจำนวนประชากรที่มันสมดุลอยู่กันได้ร่วมกับมนุษย์ได้
ใช่ และไม่มีผลกระทบในเชิงลบมากมายไม่ทำให้มดลูกเป็นหนองไม่ทำให้เกิดเนื้องอกมะเร็งซิสอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมคิดว่าเนี่ยเป็นหน้าที่ของนักวิชาการที่จะนำเสนอ
ครับ ครับ ครับ
ทางเลือกให้กับผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจ
ฮะ ครับ
เช่นท่านอธิบดีกรมอุทยานเป็นต้น
ครับ
นะครับว่าในโลกนี้มันมีเครื่องมืออะไรบ้าง
ครับ
นะครับข้อดีข้อเสียคืออะไรวางไว้บนโต๊ะมีการตรวจสอบอย่างชัดเจน
อ่า ครับ
มีสภาผู้แทนราษฎรที่เป็นผู้แทนราษฎรตัวแทนประชาชนมาช่วยดูด้วยว่ามันโอเคไหมนะครับประชาชนช่วยตรวจสอบกันด้วยสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าประเทศไทยก็เดินมาได้อย่างค่อนข้างดีมากแล้ว
ครับ ครับ โอเคครับ ครับ
นะครับ
ก็ติดตามกันต่อไปนะฮะก็วันนี้เวลามีเท่านี้ครับ
ครับก็คงต้องให้กำลังใจนะทุกๆคนที่อยู่หน้างานคนที่เจอผลกระทบ
ขอบคุณพี่ต้อมมาก ครับ ครับ
ทุกวันทุกคืนมีความ หวาดระแวงจนกระทั่งเรียกได้ว่าจิตตกไปเลยดีกว่าผวาแล้วก็ต้องเรียกได้ว่าเครียดซึมเศร้า
จริงครับ ครับ
แล้วก็หวาดกลัวนะครับ
อืม ครับ
ไม่มีใครอยากจะให้สมาชิกในครอบครัว
ครับ
บาดเจ็บเสียชีวิตไม่มีใครอยากให้บ้านเรามีเปิดประตูมาเจอช้างไม่มีใครอยากจะให้
ฮะ ฮะ
สวนผลไม้ของเรานะครับถูกทำลายเมื่อเขาสามารถจะขายผลผลิตเลี้ยงชีพเป็นรายได้ของครอบครัวไม่มีใครอยากจะทำร้ายช้างผมคิดว่าทุกคนก็ยืนยันในหลายๆวงนะ
ครับ ครับ อืม ครับ
ว่าเราก็รักช้างไม่น้อยกว่าคนกรุงเทพนะแต่เราไม่มีทางเลือกจริงๆนะครับมันก็เลยต้องมีรั้วไฟฟ้ามีระเบิดปิงปอง
อืม ครับ ครับ อืม
มีอะไรก็แล้วแต่ที่เขาสามารถจะ
ครับ
อยู่ให้ร่วมกันให้ได้ เพราะว่าการอยู่ร่วมกันอย่างสันติเนี่ยมันเหมือนก็ยังเป็นความฝันอยู่นะครับ
ครับ
ระบบที่เป็นระบบการชดเชย ผลผลิตที่เสียหายชีวิตทรัพย์สินก็ยังไม่เป็นธรรมเพียงพอ
ครับ
นะครับ ความเชี่ยวชาญก็ยังไม่ได้มีอยู่ในทุกๆ องค์กรทุกๆจังหวัด
ครับ
ผมคิดว่ามันคงต้องไปกันอีก
อืม ครับ
เดินทางกันอีกไกลเลยทีเดียว
ก็ช่วยกันติดตามสนับสนุนแล้วก็หวังว่าปัญหานี้จะได้รับการแก้ไขอย่างจริงจังและมีประสิทธิภาพต่อไปนะฮะ
ใช่ครับผม
วันนี้ขอบคุณพี่หมอต้อมบริพัตรมากครับ
ด้วยความยินดีครับ
ครับผมครับ